สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูแพมอีกเช่นเคยนะคะในคณิตศาสตร์ชั้นม.1 เรื่องจำนวนเต็มนะคะแต่ในคณิตศาสตร์จำนวนเต็มนี้คุณครูจะมาในหัวข้อการลบจำนวนเต็มค่ะ มาพบกันเลยนะคะ ก่อนแรกเลยก็คือจุดประสงค์ที่คุณครูจะสอนเรื่องของจำนวนเต็มคือ 1 นักเรียนสามารถเปรียบเทียบจำนวนเต็มได้ตรงนี้นักเรียนเรียนไปแล้วนะคะเรื่องการเปรียบเทียบของจำนวนเต็ม 2 นักเรียนสามารถหาผลบวกผลลบผลคูณแล้วก็ผลหารของจำนวนเต็มได้นะคะส่วน 3 นี้นักเรียนสามารถนำความรู้ของเรื่องของจำนวนเต็มที่คุณครูสอนเนี่ยไปใช้ในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ได้ค่ะ จำนวนเต็มที่คุณครูสอนก็จะมีอยู่ 5-6 นะคะคือการเปรียบเทียบจำนวนเต็มการบวกจำนวนเต็มนะคะตรงนี้เราพบกันในคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะคะส่วนวันนี้ก็จะเป็นการลบจำนวนเต็มแล้วคลิปต่อไปก็จะเป็นการคูณและการหารแล้วสมบัติของจำนวนเต็มนะคะ วันนี้มาพบกับการลบจำนวนเต็มกันได้เลยค่ะ นักเรียนมาดูนะคะการลบจำนวนเต็มหมายถึงการบวกนะคะนักเรียนดู การบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบนั่นเองนะคะมาดูนะคะ ข้อที่ 1เขาบอกว่าเมื่อ a เป็นจำนวนเต็มใดๆตรงข้ามของ a เขียนแทนด้วยอะไรคะเขียนแทนด้วยลบ a นั่นเองนะคะตรงนี้นักเรียนสังเกตดูมันจะเป็นของจำนวนเต็มอะไรคะเต็มบวกเต็มบวกตรงนี้ตรงข้ามของจำนวนเต็มบวกก็คือเต็มลบนั่นเองนะคะข้อที่ 2เขาบอกว่าเมื่อ a เป็นจำนวนเต็มใดๆตรงข้ามของลบ a เขียนแทนด้วยอะไรคะเขียนแทนด้วย a ส่วนข้อที่ 3 นะคะ a บวกวงเล็บลบ a เท่ากับ 0 งงไหมคะถ้าครูจะยกตัวอย่างก็คือ 1 บวกลบ 1 จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ จะมีค่าเท่ากับ 0 นั่นเองนะคะ เครื่องหมายบวกแต่จำพวกต่างกันเอามาลบกันก็คือตรงนี้ 1 กับ 1 ลบกันก็คือ 0 นั่นเองนะคะส่วนตัวลบ a บวก a ก็คือการสลับอะไรคะการสลับที่การบวกนั่นเองก็จะมีค่าเท่ากันก็คือ 0 นะคะ มาดูตัวต่อไปกันได้เลยค่ะ การลบจำนวนเต็มมาดูข้อนี้นะคะคุณครูเขาบอกว่าจงหาจำนวนตรงข้ามของลบ8นะคะ ตรงนี้คุณครูก็จะให้เส้นแสดงจำนวนมาเส้นแสดงจำนวนเขาบอกว่าลบ8นักเรียนดูลบ8อยู่ฝั่งไหน ฝั่งซ้ายจำนวนเต็มลบจะอยู่ซ้ายของ0เสมอส่วนจำนวนเต็มบวกก็จะอยู่ฝั่งขวาของ0เสมอนะคะเขาบอกว่าจงหาจำนวนตรงข้ามของลบ8ดังนั้นจะเขียนแทนได้อย่างไงคะ เขียนแทนได้คือตรงข้ามลบ8ก็คือ8นั่นเอง นักเรียนสังเกตดูนะคะ จาก0ไปหาลบ8เดินกี่ก้าวคะ1 2 3 4 5 6 7 8 8 9นะคะ8จำนวนนั่นเองนะคะ8จำนวนนะคะ แล้วเขาบอกว่าตรงข้ามของลบ8นักเรียนก็คือจากลบตรงข้ามลบก็คือบวก นักเรียนลองดู0ไปหา8มีกี่จำนวน 1 2 3 4 5 6 7 8 สังเกตว่า8จำนวนเหมือนกันนะคะ ดังนั้นตัวที่ตรงข้ามของลบ8ก็คือ8นั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างถัดไปนะคะนักเรียนมาดูกันได้เลยนะคะ ลองดูซิว่าจากที่ครูให้ตัวอย่าง 5 ข้อนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นเป็นอย่างไรนะคะ ได้ข้อสรุปอย่างไร นักเรียนดูข้อที่1เขาบอกว่าลบ72ตรงข้ามก็คือ72ลบ89ตรงข้ามก็คือ89 55ตรงข้ามก็คือลบ55นะคะ ในข้อสรุปนี้นักเรียนสังเกตดูจากซ้ายมือซ้ายมือกับขวามือจะเป็นตัวเลขเดียวกัน แต่สังเกตคืออะไรหาย เครื่องหมายมันหายใช่ไหมคะนักเรียน ถ้าฝั่งซ้ายมือเขาบอกว่าลบ72ตรงข้ามของ72ก็คือ72นั่นเอง สังเกตว่าถ้าตรงข้าม เครื่องหมายก็จะหาย แต่ถ้าตัวที่เป็นตรงข้ามมันไม่มีเครื่องหมาย อีกฝั่งหนึ่งมันจะโผล่เครื่องหมายมานะคะ เหมือน55ตรงข้ามของ55ก็คือลบ55นั่นเองนะคะ มาดูการเขียนการลบให้อยู่ในรูปของการบวกว่ามันจะเป็นอยู่ในรูปลักษณะไหนนะคะ ดังนั้นนักเรียนดูตัวตั้งการลบมันก็จะมีตัวลบตัวตั้งแล้วก็ตัวลบใช่ไหมคะ มาดูตรงนี้ตัวตั้งลบด้วยตัวลบนะคะ เท่ากับทำให้อยู่ในรูปของการบวกทำให้อยู่ในรูปของการบวกก็คือเชื่อมเครื่องหมายบวกนั่นเอง แต่เชื่อมเครื่องหมายบวกด้วยอะไรนะคะ คือตัวตั้งใส่ไว้เหมือนเดิมเลย เปลี่ยนจากเครื่องหมายตรงนี้ ลบเป็นเครื่องหมายบวก บวกด้วยอะไรคะ บวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบ สังเกตนะคะ ดังนั้นมาดูเขาบอกว่าถ้า a ลบ b ตรงข้ามจากเครื่องหมายลบให้เป็นอยู่เชื่อมด้วยเครื่องหมายบวก แต่บวกตรงข้ามของ b ก็คือลบ b นะคะ ก็จะได้ a ลบ b เท่ากับ a บวกลบ b และเมื่อ a และ b เป็นจำนวนเต็มใดๆค่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างกันต่อไปได้เลยนะคะ ตัวอย่างที่1นะคะเขาบอกว่าจงหาค่าของลบ4ลบ2ลบ4ลบ2แต่ถ้าทำให้อยู่ในรูปของอะไรคะ a บวกลบ b นะคะก็คือตัวตั้งบวกด้วย ตัว ตรงข้ามของตัวอะไรคะตัวลบใช่ไหมคะมาดูตรงนี้จะมีเส้นแสดงจำนวนนักเรียนสังเกตดูตัวลบของตรงนี้ก็คือเลข2 2อยู่ฝั่งนี้ แต่ตรงข้ามของเลข2ก็คืออะไรคะก็คือลบ2ดังนั้นนักเรียนต้องเอาลบ2มาแสดงวิธีทำนะคะ จะได้อะไรคะ ก็จะได้ลบ4ลบ2หมายถึงอะไรคะตัวตั้งเหมือนเดิมเลยเขียนเหมือนเดิมเครื่องหมายก็คือลบ4แต่เปลี่ยนจากลบเป็นอะไรคะเป็นเครื่องหมายบวกบวกด้วยตัวลบตัวลบเราเป็นเต็มบวกตรงข้ามเต็มบวกก็คือเต็มลบก็จะได้ลบ4บวกลบ2ตรงนี้ก็จะอยู่ในเครื่องหมายของอะไรคะ อยู่ในเครื่องหมายของจำนวนอะไรแล้ว เดี๋ยวสักครู่นะคะ อยู่ในเครื่องหมายของ จำนวนการบวกจำนวนแต่ว่า จำพวกเดียวกันไหมลบกับลบถ้าลบกับลบจำพวกเดียวกันก็เอามารวมกันได้เลยก็เป็น4บวก2ได้เท่าไหร่คะได้6แต่นักเรียนดูมันมีเครื่องหมายอะไรด้วยคะจำพวกนี้จับกลุ่มเดียวกันก็คือจำนวนเต็มลบก็จะได้เท่ากับลบ6นั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างกันต่อไปนะคะ ท่านครูบอกว่าจงหาค่า5ลบแล้วก็วงเล็บลบ8เขียนให้อยู่ในรูปของการบวกนักเรียนจะเขียนได้ไงคะถ้าคุณครูยังไม่เฉลยนักเรียนสามารถทำได้ไหม แค่เปลี่ยนตรงนี้จากลบกลายเป็นอะไรคะเป็นบวกเป็นบวกแล้วยังไงตัวลบของเรานักเรียนสังเกตดูนะคะตัวลบของเรานะคะเป็นลบ8แต่ตรงข้ามของลบ8ก็คือเลขอะไรคะเลข8นั่นเองนะคะนักเรียนก็จะได้เท่ากับ5อะไรคะ5บวก8จริงหรือไม่ไปดูนะคะเส้นแสดงจำนวนตรงข้ามของ ลบ8ก็คือเลขอะไรคะเลข8เราสามารถเอาตรงนี้มาเขียนอยู่ในรูปของการบวกได้ ดังนั้น เราจะได้5บวก8เหมือนที่ครูได้ไหมคะเหมือนกันเลยดังนั้นนักเรียนก็เอามาบวกได้เลยนะคะ5บวก8ได้เท่ากับ10อะไรคะ13เก่งมากเลยนะคะ มาดูนะคะตรงนี้คุณครูจะไม่แสดงเส้นจำนวนแล้วนะคะคุณครูจะให้นักเรียนดูตัวเลขไปเลยนะคะเขาบอกว่าจงหาผลลบของอะไรคะ9ลบ22ทำให้อยู่ในรูปของการบวกนะคะก็จะได้9ตัวตั้งเหมือนเดิมเลยเปลี่ยนจากเครื่องหมายลบมาเป็นเครื่องหมายบวกนะคะแล้วจากตัวลบมันก็คือเลขเต็มบวกก็คือ22ตรงข้าม 22 ก็คือจำนวนเต็มลบก็คือลบ22ดังนั้น9บวกลบ22แต่การบวกด้วยจำพวกต่างกันเอาตัวเลขมาลบกันก่อนก็จะได้22อะไรคะลบอะไรคะลบด้วย9ใช่ไหมคะถ้าเราตั้งเราก็จะเป็นอย่างนี้22ลบ9ได้เท่ากับ13แต่เราตอบ13เลยได้ไหมไม่ได้แต่คุณครูบอกว่ามันมีทั้งจำนวนบวกกับลบให้นักเรียนดูตัวเลขสังเกตแค่ตัวเลขเฉยๆนักเรียนอย่าเพิ่งดูเครื่องหมายนะคะ22กับ9ตัวไหนเยอะกว่ากันคะก็คือเป็น22แต่22มันมีตัวอะไรด้วย ตัวเครื่องหมายลบ โผล่มาด้วยก็นักเรียนก็จะใส่เครื่องหมายลบให้มันด้วยก็จะเป็นลบ13นั่นเองนะคะ ต่อมามาดูของตัวอย่างที่4เขาบอกลบ12ลบ24แต่ถ้าคุณครูเห็นแบบนี้แล้วคุณครูสามารถเอามาอะไร เอา มารวมกันได้เลยนะคะเหมือนสังเกตมีหนี้กับมีหนี้ก็จะเพิ่มหนี้ก็คือเอาตัวเลขมาบวกกันแล้วก็ใส่ตัวหนี้ใช่ไหมคะลองดูนะคะว่ามันจะได้เท่ากับลบ36เหมือนที่คุณครูทำไหม มาดูนะคะแต่ทำให้อยู่ในรูปของการเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกตัวตั้งเหมือนเดิมเลยลบ12นักเรียนก็เขียนลบ12จากลบกลายเป็นบวก จากตัวลบ ที่เป็นตัวลบคือ24ตรงข้าม24ตรงนี้เปลี่ยนนะคะเป็น ลบ24นะคะ ลบ12บวกลบ24จำพวกเดียวกัน เอาตัวเลขมาบวกกัน24บวก12ก็ได้เท่ากับ36แต่เครื่องหมาย คือลบใช่ไหมคะนักเรียนก็อย่าลืมใส่ลบให้มันด้วยนะคะ ตรงนี้จะเยอะ กว่าเดิมนะคะ มาดูนะคะเขาบอกว่าจงหาผลลบนักเรียนสังเกตว่ามันจะมีในวงเล็บกับนอกวงเล็บใช่ไหมคะคุณครูจะให้นักเรียนทำในวงเล็บเพื่อหาผลลัพธ์ให้เสร็จก่อนนักเรียนถึงเอาผลลัพธ์ในวงเล็บไปหาค่าต่อไปนะคะดังนั้นนักเรียนดูสังเกตลบ7ลบ8นะคะลบ7ลบ8ถ้าเขียนอยู่ในรูปของเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกก็จะได้ลบอะไรคะลบ7บวกอะไรคะบวกลบอะไรคะลบ8ดังนั้นตรงนี้นะคะลบ7กับลบ8จำพวกเดียวกันเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกเอาตัวเลขมาบวกกัน7บวก8เป็น15นะคะ แต่มันมีเครื่องหมายอะไรด้วยมีเครื่องหมายลบแล้วก็ใส่ลบให้มันก็จะได้เท่ากับลบ15ดังนั้นลบ15ในวงเล็บได้แล้วข้างนอกวงเล็บเชื่อมด้วยเครื่องหมายลบลบด้วยอะไรคะด้วยลบ23แต่ทำให้อยู่ในเครื่องหมายบวกเอาตัวตั้งมาเหมือนเดิมเลยก็คือลบ15นะคะ เปลี่ยนจากเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวกเหมือนเดิมนะคะแล้วตัวลบเราตัวลบตรงนี้เราคือลบ23ตรงข้ามของลบ23ก็คือ23นั่นเองก็จะได้ตัวใหม่ก็คือลบ15บวก23แต่นักเรียนดูเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกแล้ว ต่างจำพวกกันตรงนี้เป็นจำพวกเต็มลบตรงนี้เป็นจำพวกเต็มบวกดังนั้นต้องเอาตัวเลขมาลบกัน23ลบ15เท่ากับ8แต่นักเรียนดูดีๆนะคะถ้าคุณครูให้ดู23กับ15ตัวเลขไหนมีค่าเยอะกว่ากันคะถ้าคุณครูปิดเครื่องหมายลบ15ไว้15กับ23ตัว23จะเยอะกว่ากันแต่23มันเป็นจำนวนเต็มบวกดังนั้นเราไม่ต้องเติมลบให้มันนะคะมันเป็นจำนวนเต็มบวกต่อ8นั่นเองค่ะ นะคะ วันนี้ก็พบกันแค่นี้นะคะเพราะว่าการลบของจำนวนเต็มมันไม่ยากเลยนะคะมันสามารถทำให้อยู่ในรูปของการบวกได้นะคะเช่นถ้าคุณครูให้นักเรียนนะคะ2ลบลบ13นักเรียนเขียนให้อยู่ในรูปของการบวกได้ไหมแค่นักเรียนเชื่อมมานะคะตัวตั้งเหมือนเดิมเลยเปลี่ยนจากลบเป็นบวกบวกด้วยอะไรบวกด้วยตรงข้ามของจำนวนเต็มลบ ตรงข้ามของตัวลบนั่นเองจากตรงนี้เป็นลบ13ตรงข้ามของลบ13ก็คือ13นักเรียนก็สามารถทำเป็นอยู่ในรูปของการบวกได้แต่บางคน ไม่ต้องการทำให้อยู่ในรูปของการบวกนักเรียนบวกนักเรียนลบกันได้เลยไหมคะได้เลยแค่เครื่องหมายที่มันอยู่ชิดกันใช่ไหมคะมันอยู่ชิดกันลบลบกับลบมันอยู่ชิดกันมันก็จะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกแล้วก็จะได้2บวก13ง่ายๆเลยนะคะ วันนี้คลิปการลบของจำนวนเต็มก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็มาพบกับคุณครูในคลิปหน้าก็คือการคูณของจำนวนเต็มใหม่นะคะวันนี้พบกันแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ